สวัสดีเจ้า เจ้าป้าเจ้า <coughs> โอ้ย วันนี้เจ้าป้ามา 5 โมงป๋ายแล้วเจ้า 5 โมงเกิ่งแล้วค่ะ เอาหลัง 7 ศอก แต่ 1.5 เซนลงเจ้า น้ำขึ้นมาแหมแล้วเจ้า ฝนตกตะวา ตี้เจ้าป้าหนีฝนนะเจ้า น้ำมา วันนี้ก็เพิ่งทำกับข้าวเสร็จเจ้า ยำจิ๊นไก่กับทอดจิ๊นป๋าเจ้า มาผ่อกำแลงเจ้า ว่าเจ้าป้าจะได้ก่อเจ้า โอ้ย โอ้ย เจ้าป้าได้ป๋าไนเจ้า โอ้ย โอ้ย หมานๆ เจ้า ป๋าไนเจ้า ป๋าไนตั๋วใหญ่เจ้า โอ้ย ตั๋วเป๋นกิโลเลยเจ้า ถิ่มใส่กล้องเจ้า นี่เจ้า ป๋าไน ตั๋วใหญ่มากเจ้า โอ้ย โอ้ย หมานๆ เจ้า อุ้ย จะเอาใส่ข้องยังไงนี่เจ้า โอ้ย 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 หมานๆ เจ้า ได้ตั๋วใหญ่ขนาดเจ้า ป๋าซิวขาวนึ่งตั๋วเจ้า ได้สามสี่ตั๋วเจ้า ได้ป๋าสร้อยข้างลาย ป๋าซิว ป๋าแว่นเจ้า ได้ป๋าสะไตนึ่งตั๋วเจ้า ป๋าตะเพียนทรายนึ่งตั๋วเจ้า <laughs> นึกว่าจะบ่ได้เจ้า ป๋าตะเพียนทรายเจ้า ป๋าตะเพียนทรายกับป๋าซิวเข้าเจ้า โอ้ โอ้ย <laughs> ติดนอกเจ้า <laughs> บ่ได้อยู่ในจ๋ำนะเจ้า ติดตังนอกเจ้า เอา เอา มาเจ้า ไปเจ้า ป๋าสร้อยก้มเจ้า โอ้ ติดจ๋ำ ได้อยู่เจ้า ได้ป๋าตะเพียนทรายเจ้า วันนี้จะเงียบๆ หน่อยเจ้า โอ๊ย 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 ได้สามตั๋วเจ้า ได้ป๋าตอง ป๋าสร้อย แล้วก็ป๋าดูดเจ้า มืดแล้วเจ้า โอเคเจ้า มืดแล้วเจ้า พายุก็จะมาแหมแล้วเจ้า นี่เจ้า วันนี้อาจจะคลิปสั้นนิดนึง เพราะว่าเจ้าป้าบ่ได้ป๋าเลย ป๋ามันฮั่วฝนเจ้า พายุก็จะมาแหมแล้วเจ้า นี่เจ้า มืดตึ๊บตื้อ ลมก็มาแฮงเจ้า <laughs> เดี๋ยวเฮาไปดูผลสรุปป๋าของเจ้าป้าตี้บ้านเจ้า ยังดีนะเจ้า ตี้ยังได้ป๋าในตั๋วใหญ่อยู่เจ้า โอเคเจ้า มาดูผลสรุปป๋าของเจ้าป้าเจ้า วันนี้บ่ม่วนเจ้า แต่ก็ยังดีมีป๋าใหญ่กู้หน้าเจ้า เจ้าป้าได้ป๋าในตั๋วใหญ่มาตั๋วนึ่งเจ้า โอ๊ย โอ๊ย กระโดดเจ้า ถ้าบ่ได้ป๋าในนี่แย่เลยเจ้า ได้ป๋าในตั๋วเป๋นกิโลปู้นเจ้า มานึ่งตั๋วเจ้า นี่เจ้า ตั๋วใหญ่มาก <laughs> ได้สักกิโล กิโลป๋ายเจ้า โอเคเจ้า มาเถิงบ้านแล้วเจ้า <laughs> ยังดีตี้ได้ป๋าไนอยู่นะเจ้า ถ้าบ่อั้นนี่แย่เลยเจ้า วันนี้ป๋ามันฮู้ฝนนะคะ แล้วเขาก็เปิดฝาย เดี๋ยวก็ปิด เดี๋ยวก็เปิดกั๋นอยู่หั้นนะเจ้า ป๋าก็เลยบ่ขึ้นบ่ล่องหยัง จบคลิปนี้แบบสั้นๆ ก่อน คลิปนี้สั้นมากเลยเจ้า <laughs> ขอบคุณนักๆ เจ้า ตี้ติดต๋ามรับชมช่องเจ้าป้า อย่าลืมกดไลก์กดติดต๋ามหื้อเจ้าป้าตวยนะเจ้า แล้วปะกั๋นคลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย แล้วปะกั๋นคลิปหน้าเจ้า เดี๋ยวแก้ตั๋วใหม่เจ้า